วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะของเล่นเด็กรุ่นอัจฉริยะ ศตวรรษ ที่เท่าไหร่ล่ะ <laughs> ก็ลูกชายไม่อยู่บ้านค่ะ ปกติเขาก็นั่งเล่นเวลาเขากลับมาจากโรงเรียน วันนี้ก็เลยจะเอาของเล่นลูกเนี่ย มาเล่นเองนะคะ แล้วก็มาโชว์สาธิตรีวิวการเล่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโมโต้สั่งจาก Amazon นะคะ ก็น่าจะผลิตจากชินัวค่ะหรือไชน่าหรือว่าจีนนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบลุยดี สามารถลุยในน้ำได้นะคะ เอาไปเล่นในสระน้ำของแม่ย่ามาแล้ว ลุยดี มันลุยได้ดีอ่ะแบบเล่นในน้ำก็ได้ แล้วก็ชนข้าวของกระจงกระจาย ลูกชายชอบแบบโหดๆนะคะ ปุงปังปุงปังอ่ะ ก็จะมาต่อมาอันนี้จะเป็นส่วนประกอบก็สั่งมาจาก Amazon นะคะ ก็เป็นส่วนประกอบในกล่อง มันก็จะเป็นหุ่นยนต์คล้ายๆกับ สงสัยจะหลุด อะไรหลุดไม่รู้ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวต้องให้สามีมาช่วยต่อหลุดตรงไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยต่อนี่ก็จะเป็นส่วนของคล้ายๆกับ robot มันเป็น robot นะคะ ใช้ทุกอย่างใช้ตัวบังคับนะคะรีโมทบังคับทุกตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นเลอเชียงนะคะ robot เหมือนกัน อันนี้สั่งมา2 ปีก่อนแล้วเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ อันนี้ทุกอย่างจะเป็นพวกของขวัญคริสต์มาสแล้วก็วันเกิด มา เดี๋ยวมารีวิวการใช้กันค่ะ เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะคะ ก็จะเปิดสวิตช์เคยลงใน YouTube แล้ว อุ้ย <laughs> มันก็จะมีรีโมทของมัน อันนี้เคยรีวิวแล้วเมื่อ2 ปีก่อนนะคะ ก็เล่นเพลินทั้งไลฟ์สดทั้งทำวิดีโอ เดี๋ยวก่อนนะจำไม่ได้แล้ววันนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วนะคะ ก็จะมีปุ่มเสียง เห่า <laughs> นั่นนั่น อึ๊บ มันได้หลายอย่างนะคะ ไปดูรีวิวเก่าก็ได้นะคะ โอ้ โอ้ พอแล้วครับ โอเค มันจะมีหลายอย่างนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันหลังมารีวิวให้ใหม่นะคะ ดูคลิปเก่าได้นะคะ ตัวที่2ค่ะ ไปดูกัน นี้นะคะ อึ๊บ โอเค แล้วก็รีโมทนะคะ ก็จะเป็นอันไหนวะ อันนี้ โอเค เดี๋ยวเปิดก่อนนะคะ เปิดแล้วนะคะ แล้วก็ลูกชายก็เปิดอันนี้ปุ๊บ โอเค เดี๋ยวหลบก่อน อึ๊บ ลูกชายไม่อยู่แล้วก็คุณแม่เล่นได้ อันนี้จะเป็นปุ่มบังคับ ปุ่มบังคับนะคะ เดี๋ยวก่อน เดินหน้า ถอยหลัง แล้วก็บังคับ หันด้านขวา ขวา ขวา ซ้าย ขวาซ้ายนะคะ แล้วก็เดินหน้า โอ้ โอ้ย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  เอ้ยเอ้ยพอแล้ว เอาอยู่ตรงไหนแล้วมันนี่ เห็นนะคะ เริ่มงง <laughs> ปกติ <laughs> ลูกชายเล่นเดี๋ยวก่อนงงเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เดินหน้าถ่าย มันชนปุ้งปังปุ้งปังลูกชายชอบขับไปชนกับ พวกตุ๊กตาโอเคมันซิ่งไวนะคะวืดแล้วแต่ โอเคอันดูอันถัดไปดีกว่านะคะนี้ค่ะ มอเตอร์ไซค์นี่ก็ซิ่งดี ที่เห็นแบบนี้นะคะลูกชายก็จะชอบเล่น ขับชนปุ้งปั้งกับฝาผนังแล้วก็ตุ๊กตาเขาจะมีแนวตุ๊กตาของเขานะคะ นั่น จับชนพังทลาย ที่เปิดตั้งนานหาไม่เจอเจอละตรงนี้เอ๊บ ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่งปุ่มอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเปิดก่อน แป๊บหนึ่งอ่ะอยู่ไหนแล้วนี่ เปิดละ ส่วนรีโมทก็จะเป็นอันนี้ โอเค ถ่ายมือข้างนึงเล่นด้วย ตัวนี้ก็จะเป็น เดินหน้า เปิดยังสวิตช์เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆงง เพราะเราไม่เคยเล่นไงลูกชายเล่นโอเค เดินหน้าอ่ะไม่ใช่สินี่มันถอยหลัง อ่ะนี่เดินหน้า ถอยหลังก็กดอันนี้ มันทำไมภาพมันไม่ชัดล่ะโอเค อันนี้นะคะ นี่ ถอยหลังเดินหน้า เดินหน้าเดินหน้า ถอยหลังแล้วก็นี่ก็จับหมุนทิศทาง หมุนซ้ายหันทางไหนขวา หมุนทิศ กดไปข้างหน้าก็คือถอยหลังกดมาข้างหลังก็คือเดินหน้านะคะแล้วก็หมุนซ้ายขับทิศทางนะคะต่อมาค่ะตัวถัดไปนะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็ตัวนี้ไม่เคยเล่นของลูกชายเลยนะคะเวลาลูกชายกลับมาบ้านก็จะมาเล่นแต่ ลูกอันนี้สามีเขาเป็นคนซื้อมาเดี๋ยวเอาให้ดูกล่องก่อนกล่องนี้นะคะเพื่อนๆกล่องนี้ค่ะประกอบได้หลายอย่างนะคะ R B C D นะคะ สำหรับ6 ขวบขึ้นไปก็สั่ง Amazon เหมือนเดิมนะคะก็มาจากชินัวค่ะมาจากชินัว นี้โอเคเดี๋ยวไปดูกันนี่ประกอบสามีเป็นคนประกอบมาเป็นชิ้นส่วนเป็นแบบ เล็กๆเล็กๆแล้วก็มานั่งทำใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงนะคะกว่าจะต่อประกอบเสร็จเพราะว่ามันใส่ในกล่องแบบ ทำประกอบเองก็ผู้ชายอยากได้อันนี้อันแรก แต่แอนอยากได้แบบนี้มากกว่าเดี๋ยวไปดูกันเล่นยังไงสวิตช์กดปุ่มหาตั้งนานอยู่ด้านล่างนะคะโอเค ด้านล่างโอเค แล้วก็รีโมท กว่าจะหาเจอเนาะเราก็ไม่ได้เล่นกับเขาไงโอเคน่าจะเป็นอันนี้แหละหรือเปล่าเปิดละ อันนี้เล่นยังไงกด โอ้ย นี่เดินหน้าหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ก็ มีแสงเลเซอร์ มันจะเดินหน้ายังไงล่ะนี่ โอ้ มีสีด้วยเนาะดูสิ หมุนอย่างนั้นแหละแล้วเดินหน้าไงล่ะนี่เดี๋ยวก่อน อันนี้คือที่ทำให้ดูนี่ไม่ได้เล่นเองนะคะเอาของลูกชายมาเล่นก็เลยมาสาธิตให้ดูว่ามันเป็นรีวิวนะคะ ลูกชายกับพ่อเขาเล่นกันเขาเข้าขาคุณแม่ก็นั่งอ่านหนังสือสอบก็เลยโอเคเห็นลูกเล่นก็เอามาสาธิตหน่อย ลง YouTube โอเค เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะเผื่อจะมีไอเดียของเทคโนโลยีรุ่นใหม่มาใช้อีกนะคะ มันมีอีกอันนึงลูกชายก็ เพิ่งทำฟังไป <laughs> อันนี้ขับเคลื่อนจนชาร์จแบตไม่ได้ไม่รู้เป็นยังไงเพราะว่าแรกชอบเล่นผาดโผนเอาไปลงน้ำมันคงพังไปแล้วค่ะว่าจะขนกลับไทยไปซ่อม <laughs> เพราะว่าที่นี่ไม่มีที่ซ่อมโอเคค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะโอเคว่าอาเปียงตูเม็กซิบคูอาทูส